โอ้ปลาพี่น้อง ปลาลากกล้วยปลานาง มีแต่ปลาแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเมาจ้า
โพจะบาทครับสินะ ปลาตัวพี่น้องพวกสองร้อยบาทแม่นี่ ปลานางปลาแซ่บพี่น้องครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยบาทต่อพวงครับ
โลสองร้อย
ทอดกรอบกินแซ่บพี่น้องครับแม่ค้าเอาพวงหนึ่งครับแม่ค้า เอาแม่ค้านี่เอาพวงนี้เลยเด้อ ปลาลากกล้วยครับ ของแซ่บทั้งนั้นเลยครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวน้อยพอได้กินเลยครับ
ตัวตัวนี้คุกของข้าว
เอาครับเงินครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้อันโลนึงมันเป็นข้าวกำ
ปลาตองเต็มถุงเลยพี่น้อง ข้าวกำข้าวเม่าร้านนี้ครับ
เขาจะซีนสุญญากาศเก็บไปเลยนะ
บรรยากาศยามเช้าครับที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอท่าอุเทนทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเต็มไปด้วยของป่าประเทศลาวพี่น้อง ดูบรรยากาศผู้คนมาหาซื้อของกินเต็มริมโขงเลยตลาดใหญ่ครับตลาดนี้ครับ ของขายมีหลากหลายเลยครับพี่น้องทั้งปลาน้ำโขงอาหารป่าของแซ่บพี่น้องหลากหลายประเภทเลยครับโอ้นะพี่น้อง ร้านนะครับรังผึ้งไข่มดแดงมีขายเลยครับ ของเด็ดทั้งนั้นเลยพี่น้องกระปูนาครับพี่น้องอันนี้ ไข่ปลาย
เอาปูป่ะจ๊ะ
ไข่มด ไข่ปลายมดแดงกระปูนาเห็ดบดพี่น้องหางมิมครับ
เอาป่ะค่ะ
ร้านนี้นะ
แล้วเนาะจ้ะ เงินเนาะ
ผักนางขมพี่น้องไข่มดแดงครับ ตัวนี้ผมแม่นละงามพี่น้องหลายขนาดเลยครับ แมงดา
เขาจะกำตื้มเอาเขาจะเอามันอย่างไรเขากำตื้ม จะตัวละสาว
ไข่มดแดงมีขายแล้วพี่น้องไข่ปลายมันนะครับเอาไปแกงใส่พวกปลาโข่แซ่บพี่น้อง ไข่ปลายมันครับ
จ่ายห้าสิบบาท
ผักน้ำครับ โอ้เขียดน้อยได้หลายไหมนี่ครับ อันนี้เขียดอย่างก็ครับนี่นะ
เขียดน้อยเขียดสายไอ้
เขียดทรายเนาะอันนี้โอ้ เขียดทรายหน่อไม้ครับพี่น้องหน่อซอส
ยาย
กระปูแดงครับพี่น้อง
ของเฮาสี่สิบสามโลเราจะได้ห้าสิบได้แต่สี่สิบสาม
หอยเพชรครับ
ใส่ละ ก็มันจะได้คนตอนยังไง
สินค้าในช่วงหน้าหนาวปลายปีพี่น้องเขียดน้อยกระปูแดง ปลาน้ำโขงครับตลาดท่าอุเทนหลายนะของกินนะครับพี่น้องอาหารธรรมชาติครับ ตัวขนาดเลยครับเขียดพี่น้องมกกินพี่น้องเขียดอะไรนะเขียดทราย
เจ็ดร้อย
โน่ยังไม่ค้าดิ
นกกระเทียมจ้า
นกกระเซียนวะ
จ้า
ถุงเท่าไรครับอันนี้
สามสามถุงร้อย
อ๋อสามถุงร้อยเนาะอันนี้ โอ้แม่กระเซียนพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ แม่ค้าบางคนก็กำลังตั้งเครื่องพี่น้องเพราะว่าตลาดนี้ฮะ ก็จะให้แม่ค้าพ่อค้านี่สามารถย่างขึ้นมาขายได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเป็นต้นไปครับพี่น้อง ครับมาสายๆได้อยู่ครับพี่น้อง ตั้งของขายยังหมดแล้วอยู่ครับ มากระบกครับร้านนี้ครับพี่น้อง หวายครับ โอ้ปลาน้ำโขงมาเลยครับร้านนี้พี่น้องปลาเก็ตครับปลาปิ้งกินแซ่บครับ เห็ดกระด้างครับพี่น้องเห็ดซอยครับ บรรยากาศที่ริมโขงอำเภอท่าอุเทนครับ ในช่วงปลายปี เดือนธันวาคมพี่น้องน้ำโขงลงตรงกลางมีหาดทรายนะครับ เรือโดยสารก็ข้ามฟากมาเรื่อยๆพี่น้องจะเป็นชาวลาวจากเมืองหินบูนแขวงคำม่วนครับ นำสินค้าอาหารตามฤดูกาลขึ้นมาขายพี่น้องครับสวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาออนทัวร์ตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเต็มไปด้วยของป่าของแซ่บอาหารตามฤดูกาลจากประเทศลาวพี่น้องครับดูบรรยากาศสินค้าพ่อค้าแม่ค้ากำลังข้ามโขงมาบางคนกาหากันมาฮอด นั่งเรืออะไรกันย่างขึ้นมาขายสินค้าอาหารที่ริมโขงท่าอุเทนพี่น้องครับตลาดนี้มาจากเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงก็ได้เพราะว่าเพิ่นจะให้พ่อค้าแม่ค้านี่ มาขายตั้งแต่เวลาแปดโมงเป็นต้นไปพี่น้องครับสำหรับแม่ค้าฝั่งลาวนะครับ กระปูแดงกระปูนาครับพี่น้องหลายขนาดเลยครับ
นี่เลยจะใส่
แปดโมงครึ่งครับแม่ค้าตั้งเครื่องขายของยังหมดแล้วอยู่พี่น้อง
ปลาโลละร้อยร้อยเอาบ่
<laughs> โอ้พี่น้องปลาดุกครับ
ปลาดุกปลาดุกค่ะ
ปลาดุกเขียดครับหลายขนาดเลยครับ ปลาพี่น้องไข่มดแดงไหม
พอนโลสามขีด
ไข่ปลายมันครับพี่น้องเต็มกระตาเลยครับ
ไข่มดแดงเนี่ย ร้อยแปดสิบ
เริ่มมีขายแล้วพี่น้องไข่มดแดงนะ
แปดบาท ก้อนนั้น
มากินไข่ประเภทนี้ก็มาหาซื้อได้ครับพี่น้องหลายแห้งครับ
ได้แม่ได้ได้ ได้
ขายกิโลละสามร้อยบาท
เออ เป็นอย่างเจ้าอย่าลืมกันแล้วกัน
ปลาข้อน้อยครับพี่น้อง
มามาซื้อเป็นถุงจักสาวสามสิบบาท
ปลาเพชรครับพี่น้องอันนี้
ห้าสิบขายแล้วแม่
ไข่ลูกเป็ดนางเค็มมักทั่วดินมักเพชรครับพี่น้อง มัมครับอันนี้ครับ ทางซ้ายสินค้าไทยทางขวาเป็นสินค้าลาวพี่น้องขายนะ เพื่อครับ โอ้ป่าพี่น้องเลย
มาเลยโลหกสิบหกสิบฮะ เอาเลยโลหกสิบบาท
ตลาดท่าอุเทนครับพี่น้องปลาน้ำโขงหลายขนาดเลยครับเบิ่งคนนะทั้งปลาทั้งกบครับร้านนี้นะ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
เอาร้อยห้าสิบอ่ะ เออเอาร้อยห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ปลาปากใหญ่ครับพี่น้อง สอนปลาพี่น้องปลาขาวปลาปากครับ ข้าวจี่ปลาเต้ครับ ข้าวจี่ลาว มะเขือครับพี่น้อง
เครียดอันละเก้าบาท
อันนี้กระปูยังครับอันนี้ อันนี้ขายได้ครับสินะ
แปดสิบ
แปดสิบบาทเนาะเห็ดงามนะพี่น้องเอ้ย ตาแพงตาหักขนาดนี้เอาเอาหนึ่งไหมคะ แปดสิบบาทเนาะ
จ้า
เห็ดตาแพงนะพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่มันถือง่ายเนาะไหมคะเนาะ ถุงกระบอกขาดแล้วก็บนบกัดมือพี่น้อง แปดสิบบาทกระปู แปดสิบ อันนี้มียังครับอันนี้นะนี่นี่
หวาย
วายเนาะอันนี้โอ้วายวันละสามบาทพี่น้องโดย ของแซ่บในช่วงยามหนาวพี่น้องครับ
มันตายเหมือนเราหมออีพ่อนี่ อ๋อบ่ใส่ถุงไว้เลย
บ่ตายเนี่ยบ่ตายกำลังแซ่บเลย
อันนี้อันอันได้จักบาทนี่
ครับเป็นทั้งนั้นเลยครับ
เก้าบาท
เกียรติน้อยครับพี่น้อง
สามบาท
แมน
สามบาทต่อพวงหนึ่งครับ
เอาหูใส่ถุงให้ได้หรอ
ได้
มันก็ตายแล้วเพราะมัน
สุดยอดบรรยากาศพี่น้องครับของกินของคายหลายขนาดพี่น้อง
อืมคนละปุ่มมีหลายเนาะ วางเท่าไหร่
กับปูแดงตัวงามๆครับ หนังเข้มหมูป่าพี่น้องร้านนี้กันนะ อันนี้โลจะบาทกว่าครับ
โลละสองร้อยจ้ะ
อ๋อสองร้อยบาทต่อโล หมูแดงป้าหนูไหม
โอ้นี่มันอยู่ลูกอยู่สูงเด้นี่เขาจะเอามา
เห็ดกระด้างครับ <laughs> เห็ดกระด้างพี่น้อง ที่เหลือกว่าปลาไม่ล้างหน้าครับปลาปากปลาขาวนะ
เจ้าล้างดีๆนี่กินเลยเลยมันอ้อแซ่บขนาดเราค่อยแกงกินนี่นะ แกงเสื้อปลา
ผักนางคมเฮ็ดซอย
แม่
กบพี่น้องหลายขนาดเลยครับ
สองโลสองโลนึงขีดเลยจ้าสองโล เอาปลาไหมคะ เอาพ่อพ่อ ร้อยห้าสิบนี่นะสอง
เอาเบอร์แม่ค้าบ่ได้บ่
ไม่ได้ค่ะ
บ่ได้เนาะ
ไม่ได้
<laughs> แม่ค้าขายปลาครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับ
มาเปลี่ยนออกไปตัวนี้เป็นขี้ล้างแต่ไม่สะใส่เปียก
แม่ค้าประเภทนี้ขายที่ไหน
ห้าถุง
โลสิบบาทเนาะอ๋อดูดูดู
เข้าค่าขายเครื่อง
เอาได้โลนึง เอาโลนึงเด้อ
เอาโลนึงมา
เอาโลนึง หน่วยใหญ่เนาะ พี่น้องครับเป็นตาพริกขนาดไหมนี่ โลละหกสิบบาทครับ
อันนี้ก็แม่บ่มือ แล้วไปเนาะน้อยกันปะ
มะเขือซุกมะเขือดิบครับ ครับอยากกันต่อครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับตลาดนัดไทยลาว ริมโขงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ตลาดนี้มีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีด้วยครับ มาตัวดินครับพี่น้องหลายขนาดเลยครับ
เจ็ดเกาะ นางนางโลเท่าไหร่นี่ หกสิบบาท มากหยัง เกาลัด
มันก็เฮาอะไร
แม่น่ะมักช้าหลายๆน่ะ
พี่น้องกระปูไหม
ควายควายหลำ ป้าอร่อยเลยนั่นน่ะหนู ควายอีหลีควายอีหลี อันเท่าไหร่ เอาโลแทบแบบมันตัวนี้จะคือ
ลายเลยของกินครับพี่น้อง อย่างไรแบบจู้ใจเลยของกินของคายลายแห้งครับพี่น้อง หากันได้สี่ห้าเมนูครับเป็นของแซ่บเลยทั้งปลาทั้งกระปูแดงครับ